ได้ไพ่เด็กถือกระทา นับเด็กถือกระทาเป็นไพ่ในตำนานที่ดีที่สุดในสี่เรื่องของความสำเร็จคืองานคือเงินคือความรักครอบครัวและชื่อเสียง เด็กถือกระทาเป็นไพ่ที่ตอบโจทย์ว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงของทางการงาน หมายถึงบริวารที่ดี รับหมายถึงลูกค้าที่ดีและหมายถึงถ้าคุณต้องรับช่วงต่อในเรื่องของการบริหารธุรกิจของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวจะรุ่งเรือง นะครับคุณมีความโชคดีในเรื่องของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะนำเข้าส่งออกหรือเป็นต่างประเทศที่เป็นทางตรงทางอ้อม ทางตรงคือโดยตรงทางอ้อมคือทำงานเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศนะครับนี่คือเรื่องของการงานของคุณนะครับ การงานคุณคือจะโชคดีเรื่องบริวารเป็นหลัก ในเรื่องของการเงินนะครับถ้าคุณ ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับยอดขายและตัวเลขคุณจะปัง คุณทำธุรกิจอะไรที่คุณคาดหวังกับตัวเลขที่จะได้กำไรคุณจะกำไร และคุณหวังโชคลาภคุณจะได้โชคลาภได้ตามนั้นนะครับในเรื่องของความรัก คุณจะเป็นคนที่มีแฟนเด็ก แต่มีความคิดเป็นผู้นำหรือคุณจะมีแฟนที่เป็นผู้ใหญ่แต่มีเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่เป็น วัยรุ่นหรืออินเทรนนะครับเพราะฉะนั้นคุณโชคดีทั้งสองอย่างไม่ว่าจะมีแฟนเด็กหรือแฟนที่อายุมากนะครับจะส่งผลต่อการ support ทางด้านจิตใจร่างกายและเป็นที่ปรึกษาเป็นคู่คิดเป็นการแชร์ความทุกข์ความสุขของคุณนี่คือความโชคดีของคนวันนี้ครับสำหรับเรื่องการงานการเงินและความรักครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ